สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรียนภาษาจีนกับชิน EP ที่ 3สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเรียนภาษาจีนนะครับ ผมก็ไม่ได้ทำคอนเทนต์มาหลายเดือนแล้วเนาะครับ ซึ่งเพราะว่าผมเพิ่งเปลี่ยนงานแล้วก็มีหลาย ๆ อย่างที่ผมต้องจัดการนะครับ ยังไงผมก็กลับมาแล้วนะครับ ต้องขออภัยในที่นี้ด้วย ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe รบกวนกด subscribe ให้ผมก่อนนะครับ โอเคแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนหัวข้อเรื่องวันเดือนปีนะครับ เรามาเริ่มจากวันที่ก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะบอกว่าวันที่ 20 วันที่ 30 นะครับ วิธีการบอกนะครับง่ายๆเลยก็คือตัวเลขบวกกับ日หรือ号ก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น30日วันที่ 30 หรือสามารถพูดได้อีกแบบว่า30号ก็จะเป็นวันที่ 30 เช่นกันนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะครับ ซึ่งการพูดวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะครับในภาษาจีนจะมีทั้งหมด 3 แบบ เรามาดูทีละแบบนะครับ แบบที่ 1 ก็คือ星期星期ก็ไล่ไปเลยนะครับ星期一ก็จะเป็นวันจันทร์星期二วันอังคาร星期三วันพุธ星期四วันพฤหัส星期五วันศุกร์星期六วันเสาร์星期天วันอาทิตย์นะครับ ต่อไปแบบที่ 2 นะครับ ก็จะเป็น礼拜礼拜ก็จะเป็น礼拜一วันจันทร์礼拜二วันอังคาร礼拜三วันพุธ礼拜四วันพฤหัส礼拜五วันศุกร์礼拜六วันเสาร์礼拜天วันอาทิตย์ ส่วนแบบสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นแบบที่สั้นที่สุดนะครับ ก็คือ周周周一วันจันทร์周二วันอังคาร周三วันพุธ周四วันพฤหัส周五วันศุกร์周六วันเสาร์周日วันอาทิตย์ ต้องระวังนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น周日ไม่ใช่周天นะครับ ถัดมาก็จะเป็นเดือนนะครับ เดือนก็ง่ายๆเลย ก็จะเป็นเดือนที่เท่าไหร่บวกกับ月นะครับ ก็จะแปลว่าเดือนนะครับ ก็จะเป็น一月มกรา二月กุมภา三月มีนา四月เมษา五月พฤษภา六月มิถุนา 七月 กรกฎา 八月 สิงหา 九月 กันยา 十月 ตุลา 11月 พฤศจิกา แล้วก็12月 ธันวานะครับ ง่ายๆเลยใช่ไหมครับ สุดท้ายก็จะเป็นปีนะครับ วิธีการอ่านปีของจีนเราก็จะอ่านทีละตัวเลข สุดท้ายเติมด้วยคำว่าเหนียนนะครับ ที่แปลว่าปี ยกตัวอย่างเช่น ปี 2021 ก็จะเป็น 2021年 ก็จะเป็นปี 2021 นะครับ ระวังเราไม่ควรจะพูดว่า2021年 อันนี้คนจีนจะไม่ค่อยพูดกันนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะพูดว่า 2021年 นะครับ สุดท้ายเรามาลองอ่านวันที่นี้กันดูนะครับ2021年6月12日2021年6月12号สังเกตได้ว่าถ้าเป็นคนจีนนะครับ เขาก็จะเอาหน่วยที่ใหญ่ที่สุดขึ้นก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยหน่วยที่เล็กลงมา ก็จะเป็นปีเดือนวัน ซึ่งต่างกับภาษาไทยเราก็จะเป็นวันเดือนปีนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ไม่ยากมากใช่ไหมครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องของผมด้วยนะครับ เรียนภาษาจีนกับชิน แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ